โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาที่พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดงานลอยกระทงอุดรธานีสืบวิถีแห่งศรัทธา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจังหวัดอุดรธานีเป็นหนึ่งใน สามสิบ จังหวัดทั่วประเทศ ที่ได้รับการคัดเลือกจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ให้การสนับสนุนงบประมาณจัดงานเพื่อยกระดับเทศกาลประเพณีลอยกระทง ภายใต้แนวคิดลอยกระทงอุดรธานีสืบวิถีแห่งศรัทธา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยการแสวงหา คติความเชื่อเรื่องราวในอดีตของมณฑลอุดร ไทยอีสาน ล้านช้าง และดินแดนอุษาคเนย์ยกระดับงานประเพณีในชุมชนไปสู่การเป็นเทศกาลวัฒนธรรม เปิดโอกาสให้คนอุดรธานีได้แสดงออกถึงความคิด สร้างสรรค์นำทุนทางวัฒนธรรมสร้างเสน่ห์การท่องเที่ยววิถีไทย สร้างจุดขายเพิ่มรายได้ให้ประชาชนในจังหวัดอุดรธานี ซึ่งงานนี้นะครับก็มีพี่น้องประชาชนออกมาร่วมงานลอยกระทงกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ